ขอรับฉันรับไม่ได้
นิมนต์ยิ้มเดลี่ คนดีไม่คอร์รัปชัน
ไปบนไว้17ที่แล้วเนี่ย
คนต่อไป
ว้ายหลานเจ๊สู้ๆจ้าใบดำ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  ใบดำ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 
ใบแดง
อ้าว นี่มันหมายความว่ายังไงเจ๊จ่ายไปตั้งเยอะทำไมมันไม่ได้ใบดำ
อะไรกันเจ๊จ่ายอะไรกันนี่มันเกณฑ์ทหารนะ
ก็เจ๊จ่ายเงินไปแล้วนี่สัญญากันว่าจะต้องได้ใบดำทำอย่างเงี้ยเจ๊ไม่ยอมเด็ดขาด
ทหารจะรับเงินได้ยังไงมันผิดกฎหมายนะรับสินบนไม่ได้เจ๊จ่ายให้ใครกันล่ะ
คือเจ๊จ่ายให้
นั่นไงเจ๊โดนหลอกแล้วล่ะยังไงหลานเจ๊จับได้ใบแดงก็ต้องเป็นทหารนะ
โยมเจ๊ไฝถูกหลอกแบบนี้น่าสงสารนะครับแต่โยมเจ๊ไฝก็ทำไม่ถูกที่ใช้เงินซื้อหวังจะช่วยหลานไม่ต้องเป็นทหารสนับสนุนคอร์รัปชันแล้วถูกหลอกแบบนี้คงไปเอาผิดที่พี่ทหารไม่ได้แล้วล่ะต้องโทษตัวเองนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะเน้นปัน
ขอรับฉันรับไม่ได้
นิมนต์ยิ้มเดลี่ คนดีไม่คอร์รัปชัน
ทุกคนหลบหลบหน่อยจ้าหลบหน่อยหลบหน่อยจ้า
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างครับลุงชำบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรมากครับพอยืนไหว
เพิ่งรู้นะครับว่าลุงฉ่ำขับมอเตอร์ไซค์ด้วย
ก็เพิ่งถอยมานะครับเนนทีนี่ก็เพิ่งไปทำใบขับขี่มาวันนี้เอง
ฮะได้ใบขับขี่แล้วเหรอครับ
ยังหรอกครับสอบไม่ผ่านสอบตั้งหลายรอบก็ยังไม่ผ่านสักทีนี่ว่าจะไปทำใหม่วันพรุ่งนี้
จะไหวเหรอครับดูท่าจะยังขับไม่คล่องเลยนะครับ
สอบไม่ได้อีกลุงก็คงต้องจ่ายใต้โต๊ะสักหน่อยน่าจะง่ายขึ้นเห็นใครๆเขาก็ทำกัน
ลุงทำนั่นมันซื้อใบขับขี่นะครับ คิดจะซื้อใบขับขี่ด้วยการจ่ายใต้โต๊ะแบบนี้เท่ากับว่าไม่ใช้ความสามารถตัวเองได้ใบขับขี่มาก็อันตรายทั้งต่อตัวเองและคนอื่นที่ใช้รถใช้ถนนเข้าข่ายคอร์รัปชันไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ
ขอโทษนะครับเหนนถีลุงจะตั้งใจสอบให้ผ่านนะครับ
ขอรับฉันรับไม่ได้
นิมนต์ยิ้มเดลี่ คนดีไม่คอร์รัปชัน
<laughs> ไฟแดงคืออะไรไม่รู้จัก
เจ้าพวกเนี้ยไฟแดงไม่รู้จักหยุดอันตรายนะเนี่ย
หมวกกันน็อกมันก็ไม่ใส่กัน
<laughs> ลันลาลันลาลันลาอาจารย์ดาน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 
Stop stop ขอดูใบขับขี่หน่อยสิรู้ไหมว่าทำผิดกฎจราจร
แบบแว่เครื่องมันแรงอะครับสารวัตรหยุดไม่อยู่
ฮะแค่จ่าไม่ใช่สารวัตร
อ๋อเหรอครับแหม
ไม่ต้องมาทำเป็นพูดดี หลายกระทงเลยนะทั้งฝ่าไฟแดงไม่ใส่หมวกกันน็อกขับรถเลยอันตรายปาดซ้ายปาดขวา
เดี๋ยวนะ โอ้โหสารวัตรครับเอางี้นะ
อะไรฮะ
นะนะนะสารวัตรนะนะนะเดี๋ยวก็ได้เป็นสารวัตรแล้วนะนะ
น้อยติดสินบนเจ้าพนักงาน
นะ เนี่ย
งั้นไปโรงพักกับสารวัตรเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไปกับจ่าเดี๋ยวนี้เลย
ฮะ
มันนี่
โอ้สารวัตรก็
รอปีหน้านี่
ขับรถแบบนี้ทั้งผิดกฎหมายและยังทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอีกด้วยนะครับที่สำคัญไปยัดเงินเจ้าหน้าที่ตำรวจจะให้เขาคอร์รัปชันอีกเจอข้อหาติดสินบนเพิ่มเลยนะครับแบบนี้
ขอโทษนะครับเนนปัน
ขอรับฉันรับไม่ได้
นิมนต์ยิ้มเดลี่ คนดีไม่คอร์รัปชัน
บ่ายนี้นะเอาไปวางตรงนู้นนะระวังระวังด้วยนะ
จะกังนี่มาจากเมืองจริงพวกลือต้องระวังหน่อยนะไปวางตรงนุ่งเลย
โอ้ย
มากักกันสักยกไหม
สวัสดีท่านติงลี่ท่านโกเฮงวันนี้สินค้าของท่านทั้งสองช่างเหมือนกันนักข้าจะตรวจนับของใครก่อนดีละเนี่ย ของอ้วกองสิสินค้าอ้วมากองต้องไล่ตัวกอง
ต้องของอ้วกองอ้วมากองแล้วหาก
คือ
เอาอย่างนี้อ้วมีสิงน้ำใจเล็กๆน้อยๆจะมอบให้ทั้งทำเรื่องให้อ้วกองแล้วกันนะอ้าว
คือว่าไม่ดีมั้งท่านติงลี่
ดีสิ
น้อยเจ้าติงลี่ใช้วิธีสกปรกติดซิงบงอีกแล้วว่ายอมไม่ไล่
ว่าทำไม
จะรีบแค่ไหนระเบียบก็ต้องเป็นระเบียบนะโยม โยมติงลี่อยากนำของเอาไปขายก่อนแล้วติดสินบนเจ้าหน้าที่ให้คอร์รัปชันแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะส่วนโยมโกเฮงก็ต้องระงับความโกรธไว้บ้าง
อัวขอโทษครับ
อัวก็ขอโทษด้วย
ขอรับฉันรับไม่ได้
นิมนต์ยิ้มเดลี่ คนดีไม่คอร์รัปชัน
ของหมวยเล็กต้องอร่อยกว่าของหมวยใหญ่ต่างหากที่อร่อยกว่า
หมวยใหญ่ไม่มีทางทำอาหารอร่อยได้เท่าหมวยเล็กหรอก
ทำอะไรกันอยู่เจ้าคะน่าสนุกจัง มาลิ ลิมาก็ดีแล้วช่วยเป็นกรรมการให้พวกเราทีว่าอาหารของใครอร่อยที่สุดอ๋อได้สิจ๊ะ โอ้โห น่ากินจังเลย
ชิมเลยสิจ๊ะ จะได้ตัดสินกันไปเลยว่าของหมวยเล็กอร่อยกว่า
มะลิจ๊ะมะลิไม่ต้องเกรงใจนะตัดสินอย่างยุติธรรมได้เลย แต่ว่าหมวยใหญ่มีชุดสวยๆหลายชุดเลยล่ะว่าจะเอามาให้มะลิลองใส่นะ
หมวยเล็กมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักเยอะเลย จะแบ่งให้มะลิเล่นนะตัดสินเลย
คือว่า แย่เลยครับทำให้มะลิต้องลำบากใจด้วยการติดสินบนด้วยชุดสวยๆและตุ๊กตาน่ารักของชอบของมะลิแบบนี้มะลิต้องตัดสินอย่างยุติธรรมนะครับส่วนหมวยเล็กหมวยใหญ่ก็ไม่ควรทำแบบนี้นี่มันกระบวนการคอร์รัปชันย่อมๆเลยนะครับเนี่ย
ขอโทษค่ะ
พวกเราจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
พวกเราจะไม่ทำแล้วค่ะ